ฮัลโหลสวัสดีครับ
อืม
ผมเอา
อ่า
หัวหัวลูกหัวอยู่ที่เดิมก่อน ผมอัลฟ่าครับ
อืม
กินยังไงก็ไม่หลับครับ
ครับ
ตอนนี้ผมตื่นแล้ว วันนี้ผมจะมาโชว์ดุงเจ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 
ตุ้งเจตุ้งเจตุ้งเจ
ดุงเจ
ตุ้งเจ
ดุงเจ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 
มามีโฟกัสไม่ติดหน้าเลย มามีอยากเรียนภาษาอังกฤษอีกอะ
Really? Okay. This is your face. Look at me. This is your nose. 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 Mouth. Mouth. Ear. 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 Hair. Hair.
มามีผมทรงนี้เขาเรียกว่าทรงโมฮอคหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ห้องมันต้องอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ มันต้องอย่างนี้อะไรเนี่ย อันนี้มันเหมือนแบบ เซนเซย่าหรือแบบดราก้อนบอลหรือเปล่าเนี่ยโอ้ อาเชยแล้วนั่นนั่นนั่นคือนะคื
อืม
น คืนอาชีพหน้ากลาง
อ่า
ดุงเจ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 
มามี หนูมีข้อสงสัย
ว่า
คอหนูหายไปไหน
เออนั่นน่ะสิหาไม่เจอเนี่ยกินเก่งขึ้นทุกวันเลยเนี่ย นะ
อ้าวมียังมีหนูยังมีคออยู่
จริงอะหาอยู่เนี่ย
โอ้
หาอยู่เนี่ย
พี่คิวเดินไปเดินมาข้างหลัง
เขาอยากทำความรู้จักกับหนูอะแต่หนูไม่เอานี่
อืม ยังยัง
อ๋อ อ่า เป็นไงเป็นไงเป็นไงเออ เออ อ่ะมัมมัมไหมมัมมัมไหม จะกินไหมมัมมัมอิ่มแล้วใช่ไหมมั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 ม มัมมัมไหมลูกมัมมัมไหมมัมมัม มา
ยัง
เอามือมาตามไม่กิน มัมมัมไหมมัมมัมไหมมาเอา หนูชื่ออะไรลูก หนูชื่ออะไร อัลฟา อัลฟา
เอา ว่า
ชื่อนี้มาจากไหนนะ ไหนอธิบายสิ
มันเกิดจากว่ายุค generation เนี่ยคือยุค generation อัลฟาหนูก็เลยขอเป็นอัลฟาก็เท่านั้นแหละ เรื่องมัน simple simple นะมัมมี่
อ
อืมื
มเก่งจังเลยลูก
อืมมองกล้องใช่ไหมเนี่ย
เก่งจังเลยลูก
นี่มองกล้องใช่ไหมเนี่ย
อืม
นี่มองกล้องนะ มองกล้องนะ
อืม
วันนี้อายุเท่าไหร่นะ ยี่สิบสามวัน วันที่ยี่สิบสามแล้วใกล้จะครบเดือนแล้ว โตเร็วมากนะอืมเดี๋ยวหม่ามี้จะพาหนูไปเดินเล่นข้างนอกแล้วแหละ
โตเร็วเหรอ ใช่
นะ
อากาศกำลังดี
อืมแค่นี้แหละ
บ๊ายบายบ๊ายบาย